大家好，我是小狼，今天要讲解的是《千星传说》第五集。第五集又是甜甜的。第五集主要讲述了 Tian 要去城里上网找做风筝的资料，于是和医生一起去了，
มีคนจ่ายให้แล้วค่ะ
两人一起去吃了饭，而帮他们结饭钱的则是当地的地头蛇。小狼感觉这里肯定有伏笔。
โอ
而另一边，
้ยอยากคืออสมเนี่ยมาดูงานที่นี่เจือดๆอ่ะ
发发队长可没这么好了，原本想带好菜给Tian 吃的，
โอ้มาไม่ได้เนี่ยลาบตาพวกเราตลอดเลยอ่ะ
但被队员告知不在了，
ช่าง เดี๋ยวช่างเหมือนกับข้าวไปให้กูเทียนเขาด้วยแล้วกันนะ
就暴躁的一直问队友，
ถ้าบ่ต้องล่ะครับหัวหน้า
ทำไม
哈哈哈，去哪了？和谁去的的？经过谁
ผู้ไปอยู่ครับ
ไปไหน
允许啦？哈哈哈。
เข้าไปในเมืองครับ
ไปทำอะไร
มาฮูครับ
ไปกับใคร
มาฮูครับผม
ใครอนุญาต
อืมเออผมมาฮูครับเดี๋ยวถ้าครูปิกมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะถามเพื่อนเนาะอืม
ไม่ต้อง
โอ้ต้องกินละกูเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
原本 Tian 和医生要回去的了，没想到他的好朋友真的来啦。
เฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหลไอ้ตุล ฮะ มึงได้ถึงเชียงใหม่แล้วเหรอ เออ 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 ได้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  เจอกันมึง
พี่หมอครับ วันนี้ผมยังไม่กลับผาปันดาวได้ไหมครับ
于是医生几天自己先回去了。
เฮ้ยตุล
ไอเทียน
เฮ้ย ไงมึง ก่อนที่
Tian 就和好朋友一起去玩了，
ไม่น่าเชื่อเลยว่ะว่ามึงจะมาหากูอ่ะ
好朋友在一起就当然会谈谈心啦。
ก็กูบอกแล้วกูคนจริง
ไอเชี่ยตุลคิดถึงมึงว่ะ
โอ้โหนี่คือคำคิดถึงของมึง
เออ
อ่าได้ไอสัตว์เทียน
อืม แบบเนี้ยแสดงว่ามึงก็คิดถึงกูเหมือนกันนะดิ
แน่นอนอยู่แล้วเพื่อนรักอันนี้มึงแต่งตัวอะไรของมึงเนี่ย
ทำไมวะ
มีให้กูสักชุดปะจะได้เปลี่ยนเลย
这样玩开心了，但发发队长又不好了，早早的就到他家守着，没想到他没回来，
นี่ไง เจ้าตัวมาพอดีเลย
อืม
于是和队友们喝酒。
ช่างยอดนะเล่าให้กูฟัง
那个医生真的太助攻啦。
ว่ามึงหงุดหงิดใส่เขาทั้งวันเลยเหรอวะ
ไอ้หมอ มึงมาแต่เมื่อไหร่
โอ้ ดู หมดไปหลายกลมแล้ว
อ่ะหัวหน้าผมว่านะ สักกึบสองกึบก็ดี
อืม
กำลังพอดีจะได้คลายเครียด
ไอ้หมอ ถ้ามึงมานานแล้วเนี่ยแล้วเทียนไปไหน
แม่ <coughs> เจอหน้ากูปุ๊บ
อืม
ก็ถามถึงน้องเทียน
ปั๊บ
แม่ เจอหน้ากูปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บก็ถามถึงน้องเทียน
ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
อืม น้องเทียนน่ะ เขาไม่ได้มากับกู เพื่อนเขามาหายตัวเมืองเว้ย
อืม
เขาเลยจะกลับพรุ่งนี้
ใครอนุญาต
นี่ไงกำก็อนุญาตสองกำก็อนุญาตเป็นอย่างอี้ตลอดวันค่ำคืนหุ่งฮะ
อ่า กินเหล้าดีกว่า
อืม
第二天，发发队长去接 Tiang，就回想医生说的，哈哈哈，还带 Tiang 出去玩，出去玩就算了，还偷拍，
โห
哈哈哈。
โคตรสวยเลยอ่ะหัวหน้า อากาศนี้ดีดี
อืม กินรองท้องไปก่อน
ขอบคุณนะครับหัวหน้า แล้วหัวหน้าไม่กินเหรอ อืม แบ่งกันเอาหน้า ไม่มีคนอื่นอยู่อ่ะไม่ต้องดึงหน้าเก๊กหรอก อ่ากินให้หมด
คุณกินเถอะ
发发队长把 Tiang 送到家，迟迟没离开。
感觉要表白了，但又欲言又止，让人着急啊。
<coughs> ผมเข้าบ้านก่อนนะ
อืม
第二天，两人一起教孩子们做风筝。没想到 T 昏倒了。
เทียน เทียน พี่เทียน
这卡的太过分了，不知道下集咋样。
เทียน เทียน พี่เทียน อย่างอะ